พ่อค้าแม่ค้ายังไม่มานะครับ แต่ร้านข้าวพี่เข้ามาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พงษ์ลูกชิ้นปลา Pong Channel นะครับ วันนี้เราก็มาที่ตลาดมาตลาด วันนี้ วันที่ 10 เป็นวันตรุษจีนวันเที่ยวนะครับ มาสั่ง พี่เก๋เอาชาเขียวครับ มาสั่งชาเขียวเพิ่งมาถึงตลาดครับ มาสั่งชาเขียวร้านพี่เก๋ นะครับบรรยากาศหน้าตลาด ตอนเช้ามีร้านค้ามาขายนะครับ มีร้านมาขายเยอะ ตอนเช้าๆประมาณตี 5จนถึงประมาณ9 โมง 10 โมง เช้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในตลาด ช่วง สายๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมง 11 โมง นี่ครับร้านพี่เก๋ วันนี้ หน้าเช้า พี่เก๋มาตั้งแต่เช้านะครับเมื่อเช้า8 โมงเช้า พี่เก๋ทำร้านใหม่นะครับเป็นร้านใหม่ ครับคอฟฟี่ ร้าน มาก่อน ครับ กินทุกวันถ้าพี่ก็มาเปิดร้านก็กินทุกวันเลยชาเขียว ขาดชาเขียวไม่ได้ ครับ ไปแล้วบรรยากาศตลาด พ่อค้าแม่ค้ายังไม่มานะครับ แต่ร้านข้าวพี่เข้ามาแล้ว ร้านข้าวมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาเร็วจังวันนี้ ไม่เร็วหรอก 11 โมงแล้วผมมาสายเอง่
ใช หนูมาใช้เอง ใช่สวัสดี
สวัสดีครับ
นะ
ที่ร้านพี่เขาเปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับข้าวมาซื้อได้ข้าวสวย ข้าวหอมมะลิมีเนี่ยครับ
มาได้เลยนะลูกค้าแม่ค้าพร้อมแล้ว
แม่ค้าพร้อมแล้วนะครับข้าวหอมมะลิ
แม่ค้าพร้อมมาก ขายเลยครับค่ะแม่ค้าพร้อมมาก
พร้อมมากเลยนะครับ
อยากขายอยากขาย
หุงให้แบบ ใหม่ๆเลยร้อนๆทุกวัน
ใช่
เดินเข้ามาเลยเจอเลยเจอร้านพี่เขาเลยถ้าเดินเข้ามา ร้านข้าว ข้างหลังเรายังไม่มา มีร้านพี่ยันมา ร้านพี่ยันขายผลไม้มา น้องนา มาตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี 5ร้านเฟรนช์ฟรายก็มาจัดร้าน พี่ยันผลไม้ ดีครับ ไป แล้วเราเดินไปเดินไปก็จะไปเจอ คุณยาย ร้านคุณยายขายดีมาเช้ามากสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่การดา นี่
มื้อเช้าค่ะ
มื้อเช้ากล้วยกับกาแฟ
มื้อเช้ากล้วย
ผมก็กินไปแล้วกล้วยเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้พี่พงษ์มาเช้าเนาะ
มาเช้ามาก
อย่าเช้ามากนะคะเดี๋ยวยายจะเสียตำแหน่ง
<laughs> มัน11 โมงแล้วนะ
ยายมาเร็วที่สุด
แต่มัน
ไม่แต่วันนี้มันเป็นวันหยุด
ใช่ใช่เป็นวันหยุด
วันหยุดวันนี้วันหยุด
วันเสาร์แล้ววันเที่ยวด้วยรถติดมากเลยครับ
วันเสาร์แล้ววัน รถติดเลยเหรอติดมากสิวันนี้วันใช้เงินวันได้เงิน
รถติดครับ ใช่ครับในฟิวเจอร์ติดมากเลยครับรถอ่ะ
ใช่ไหมวันนี้วันได้เงินวันใช้เงินวันกินวันเที่ยว
ใช่ครับ วันกินวันเที่ยวใช่ไหมครับนี่ยาย
แล้วเราทำไมทำเนี่ย เราก็ต้องไปกินไปเที่ยวบ้างไหมเนี่ย
ใช่ ไปเที่ยวบ้างสิยายนี่ไม่ไปเที่ยวเที่ยวยายบอกไม่ไปเที่ยวบ้างเลยใช่ไหม นี่ไงประจำตลาด ร้านยายขายดี มาอุดหนุนได้ครับ เปิดตั้งแต่เช้าอยู่ครับ มีไข่ยายกำลัง
ทำไข่ครับทำรังไข่วันนี้ไข่มาส่งนะครับ
ทำไข่ นี่เห็นไหม วันนี้ไข่มาส่ง
จ้า
มาอุดหนุนได้เลย
จ้ามาผ่านมาก็เข้ามา
ครับเข้ามาเลย
ตลาดนัดครบวงจรได้เลยครับ
ตลาด ตลาดครบวงจรเรานี่ร้านผม ร้านพ่อค้า ล้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ยล้างแต่เมื่อคืน บรรยากาศตลาด ยังไม่มี ใครมาเลยครับ พ่อค้าแม่ค้า โล่งเลยครับโล่งโล่ง เดี๋ยววางของก่อน นี่แหละครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าวันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะครับวันหยุดก็ต้องมาทำงาน ต้องมาเปิดร้าน เพื่อลูกค้าเพื่อจะได้ มีกับข้าวให้ลูกค้าได้กินนะครับ บางทีลูกค้าเขาก็ไม่ได้หยุดเขาก็ทำงานนะครับ ก็ถ้าไม่มีพ่อค้าแม่ค้าลูกค้าก็ไม่ค่อยได้ มีกับข้าวกินนะครับถ้าหยุด กันไปหมดนะครับ วันนี้อากาศ ดีนะครับไม่ร้อนนะครับอากาศไม่ร้อน อากาศไม่ร้อนพามาเดินดู นี่จะเป็นหมู ร้านหมูเบทาโกนะครับ ของ กำแรงนะครับแม่กำแรงขายร้านพัทเทลครับ ตลาดเรามีหลายร้านมากเลยนะครับร้าน หลายร้านนู่นยันหน้าตลาดเกือบน่าจะเกือบ100 ล้านนะครับ น่าจะเป็นเกือบ100 ล้านนะครับถ้าเต็มอ่ะเป็น100 ล้านแน่แต่ก่อนข้างหลังเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ข้างหลังที่เป็นข้างหลังเนี่ยจะไม่เยอะ เนี่ยเขาต่อเต็นท์ออกมา ร้านผมนะจะเป็นร้านหลังสุดเลยนะครับที่อยู่หลังสุดตั้งแต่ตลาดเปิดใหม่ก็คือท้ายสุดก็คือร้านผมเนี่ยนะครับ ท้ายสุดอันนี้เขาต่อออกมาใหม่เนี่ยฝั่งนี้เขาต่อออกมาใหม่มีร้านค้ามาเพิ่มดีนะครับ ผมคิดว่าตลาดที่มีร้านค้าเยอะๆอ่ะดีนะครับมันทำให้ลูกค้าได้ มีอะไร มาเลือกมีสินค้าเลือกได้หลายอย่างครับ ถึงแม้จะขายแบบว่า นิดหน่อยแต่มันก็ยังมีร้านค้าที่แบบเป็น ให้ลูกค้าได้เลือก ได้มีสิทธิ์เลือกเยอะครับผมชอบ ให้ร้านค้าแบบมาลงเยอะๆแบบลงเยอะๆลูกค้าจะได้แบบว่ามีอะไร ให้สินค้ามีกับข้าวให้เลือกเยอะครับถ้ามีอยู่ 2-3 ร้านมันก็ลูกค้าก็ไม่เดิน เพราะว่าอะไรเพราะว่ามาแล้วก็เจอแต่ร้านเดิมๆใช่ไหมครับถ้ามีสินค้าแปลกใหม่มาขายมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดีหน่อยครับ มันก็จะดีหน่อย เพราะว่ามันจะทำให้ ยอดขายเราก็เพิ่มด้วย ร้านน้ำปั่นครับทางออกอันนี้ทางแยกที่จะไปตลาดฝั่งนู้นก็มีนะครับตลาดฝั่งนู้นก็มีนะครับตลาด ฝั่งนู้นตลาดดีๆครับ ห้องน้ำเราก็มีนะครับตลาดเราวันนี้เป็น เหมือนรีวิวตลาดเลยครับ นี่ห้องน้ำ ผู้ชายผู้หญิงฝั่งนี้ครับเดินเข้ามาหลังตลาด อันนี้ ร้านป้าซ่อมกางเกงนะครับนี่สวัสดีครับ นี่ มาซ่อมได้นะครับป้าเขาเปิดตั้งแต่9 โมงเช้านะครับปิด 1 ทุ่มครึ่งนี่ ซ่อมได้ ทุกอย่างเลยครับ แต่ต้องรอคิวหน่อยเพราะว่าคิวจะยาว มาได้ครับอยู่หลังตลาด ทางเข้าเนี่ยทางเข้าฝั่งซอย ลง ซอยตลาดดีๆครับนี่ฝั่งนี้ฝั่งซอยนี่ห้องน้ำผู้หญิงนะครับ ฝั่งซอยนี้เดินเข้ามาได้เลยครับเดินเข้ามา เห็นไหมครับหน้า นี่จะเป็นหน้าซอยครับ หน้าซอย ก็เดินเข้ามาได้นี่ตลาดดีๆ เข้าไปในซอย อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าตลาดเรา นี่แหละครับ มา วันนี้พ่อค้าแม่ค้าไม่รู้จะหยุด <laughs> ไปเที่ยวหรือเปล่า แต่ผมไม่หยุดนะครับผมก็มาขายผมไม่แบบว่าไม่เลือกวันหยุดคืออยากหยุดวันไหนก็หยุดเลย แต่ป้าจิตมาแล้วนะครับ ป้าจิตมาแล้วป้าจิตผลไม้มาแล้ว รถกำลังถอยออกมาครับกำลังถอยเข้ามาจอด ก็อยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ ข้างหลังก็เป็นร้านโทรศัพท์ ร้านเช่าชุดนะครับร้านของชำขายเครื่องดื่มร้านพี่เกียบแล้วก็มีร้านมาใหม่ นู่นอยู่ข้างหลังครับเป็นร้านนวดนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนครับเย็นๆครับ ครับ ก็ อ้าวพี่ใหม่มาแล้ว สวัสดีครับพี่ใหม่ ไม่เช้านะ11 โมงแล้วเนี่ย ทำไมพี่มาสายจังวันนี้ไม่ได้ไปซื้อของเหรอ เอาเหรอ อ๋อขายแค่อย่างเดียวนี่พี่ใหม่นะครับมาแล้วสวัสดีครับ กำลังจะปิดคลิปพอดีพี่ใหม่เดินมาพอดี วันนี้มีข้าวโพดอย่างเดียวไม่มีปลาทอดนะครับไม่มีแกงนะครับวันนี้ อ๋อมีข้าวไข่เจียวนะครับข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียวมีหอยทอดไหม วันนี้มีข้าวไข่เจียวอย่างเดียวนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็ ถ้ามีโฆษณาก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ